ยุคนี้ใครๆก็มักติดต่อสื่อสารกันผ่านการใช้งานโซเชียลมีเดียเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว และบางครั้งก็มีการทวงหนี้ผ่านหน้า Facebook ให้ทุกคนได้เห็นกันด้วย ซึ่งการทวงหนี้ในลักษณะนี้ทำได้หรือไม่อย่างไร ไปหาคำตอบเรื่องนี้จากผู้เชี่ยวชาญกันครับ
การทวงหนี้เนี่ยนะฮะในทางกฎหมายเนี่ยควรจะทวงลักษณะที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับลูกหนี้ครับ เช่น การส่งจดหมายหรือการมอบหมายให้ทนายความเนี่ยส่งหนังสือทวงถามไปนะครับ โดยที่ซองที่จะส่งไปนั้นเนี่ยนะฮะจะต้องไม่ระบุสำนักงานทนายความ หรือสำนักงานทวงหนี้ และก็ในส่วนของซองเนี่ยจะต้องปิดผนึกโดยไม่ใช้ซองในลักษณะซองใส ที่สามารถมองเห็นข้อความข้างในได้นะครับกรณีที่สองเนี่ยอาจจะเป็นการทวงถามตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด เช่น แปดโมงเช้าไม่เกิน หกโมงเย็นนะฮะหรือ สองทุ่มนะครับสามารถที่จะไปทวงถามได้ แต่ถ้าเกิดเกินล่วงเลยระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ก็จะมีความผิดติดตามมาได้ครับ ในกรณีอีกกรณีหนึ่งคือถ้ามี Facebook เอ่ยหรือว่าสื่อสังคมออนไลน์ที่สามารถติดต่อได้ก็ให้ส่งข้อความส่วนตัวไป อย่าไปโพสต์ในหน้าเพจหน้าวอลหน้า Facebook ของเขา เพราะคนอื่นจะเข้ามาเห็นได้แล้วทำให้ลูกหนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงครับ
และถ้าใครยืมเงินเราไปโดยไม่คืน และไม่สามารถโทรติดต่อได้ด้วย เราสามารถใช้โซเชียลมีเดียในการทวงถามได้หรือไม่ครับ
กรณีที่เจ้าหนี้จะโพสต์ทวงถามหนี้ลูกหนี้ผ่านทางหน้า Facebook เนี่ยนะครับ แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือกรณีที่เจ้าหนี้ซึ่งไม่ได้ประกอบธุรกิจให้กู้ยืมเป็นปกติธุระ กรณีแบบนี้อาจจะไม่มีความผิดแต่ในระหว่างนี้ยังไม่มีคำพิพากษาฎีกาเนี่ยพิพากษาเป็นบรรทัดฐานไว้นะครับ ในระหว่างนี้ถ้าถูกแจ้งความดำเนินคดีอาจจะถูกตำรวจเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหา แล้วก็อาจจะถูกอัยการเนี่ยนะครับสั่งฟ้องไปตามระบบครับ ในกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มเจ้าหนี้ซึ่งประกอบธุรกิจให้กู้ยืมเป็นปกติธุระเลย ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงิน Finance Leasing นะครับหรือเจ้าพ่อเงินกู้เจ้าแม่เงินกู้ต่างๆนะครับกรณีแบบนี้การไปโพสต์ทวงถามหนี้ใน Facebook หรือว่าตามเพจต่างๆที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้โดยง่ายเนี่ยนะครับอาจจะมีความผิดสองส่วนครับหนึ่งก็คือการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาสองเป็นการทวงหนี้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามพรบทวงหนี้ครับ
ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ก็ตาม การกู้ยืมเงินระหว่างกัน ไม่สามารถใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในการเปิดเผยข้อมูล หรือทวงถามให้เกิดความอับอายในพื้นที่สาธารณะนะครับ ดังนั้นคิดให้ดี คิดให้รอบคอบก่อนโพสต์ เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นจำเลยเสียเอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ